ใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ร่วมกับเครื่องรังสีแพทย์ กลุ่มเรดิโอแพทย์หญิงชัญญาภมรสิริ เป็นผู้มีคุณสมบัติและเป็นนายวิสิทธิ์ทับทอง สันเมืองด่านซ้าย เพื่อขับเคลื่อนสืบรักษาวัฒนธรรมภูมิเปลี่ยนภาวะโรคซึมเศร้าด้วยความคิดสร้างสรรค์ และอีกด่านซ้าย และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาด่านซ้าย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
ยังอยู่ที่นี่เลย
เจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายและประชาชนชาวสมง หลวงปู่ศรีจันทร์วัดตะโก ยสงฆ์มั่นคงปราสาท ในโอกาสนี้กระผมขอต้อนรับ ส่วนราชการที่มา เข้าร่วม วันนี้ สุขันธศรี ผู้ประการ
รัชกาลที่สิบเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองกับทุกที่ แล้วก็เปิดประมาณปีสองสองสองสามครับเปิดโรงพยาบาลขึ้นในปีนั้นนะครับ แล้วก็องค์ท่านก็เสด็จเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งทุกๆปีเนี่ยนะฮะตั้งแต่สร้างโรงพยาบาลมาเนี่ยในด่านซ้ายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนทุกปีเลยว่าเราเองไม่เคยคิดว่าเราสามารถสร้างวิสัยทัศน์ขององค์กรเราได้อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ครั้งแรกสุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือองค์ท่านก็เสด็จเยี่ยมครั้งหนึ่งในปีสามเก้านะครับว่านะครับ แล้วก็เป็นความโชคดีของพี่น้องประชาชนอำเภอด่านซ้าย ปกติแล้วเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลชายแดนงานแรกๆของงานจิตอาสานี่นะครับเราที่ด่านซ้ายเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของผู้สูงอายุที่เราเจอเนี่ยนะครับคือในปีสามแปดเนี่ยจริงๆก่อนนั้นเราพบ อีกอันนึงครับนี่ก็เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีแพทย์ที่มาฝึกเหมือนกับคุณหมอชัญญานี่แหละครับเป็นคุณหมอชัญญาเพื่อเพื่อเป็นเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็เลยทำต่อมาก็เลยเกิดการรณรงค์มาก็จะมีแพทย์มามีนักศึกษาแพทย์บ้างจิตอาสาเข้ามาช่วยกันเยอะแยะนะครับนี่เป็นอะไรครับนั่นก็เป็นถ้าทิ้งอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะคนที่คน
คุณหมอพวกนี้ยังอยู่ที่นี่ แล้วก็ อยากช่วย ผมมาผมไม่ได้มาในฐานะ เชิญครับ หมอทวีสิน
เป็นบุญของคน ด่านซ้าย ที่ได้พี่มาครับนอกกระทรวงครับในกระทรวงพี่ วันนี้พี่ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมอีกเหมือนกัน
แล้วว่าจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนในประเด็นที่ทาง
ห้องห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับคนดูแล ประคับประคองค่ะแบบช่วงท้ายอาการ
แล้วของนี่ก็เปิดกินเปิดใส่แล้วก็ของไอ้ถุงนี้เก็บไว้ที่
ครับขอสุขภาพแข็งแรง
ต้องทำให้คนลาวด้วย คนเขมรด้วย คนพม่าด้วย ท่านทราบไหมครับเพราะอะไรครับ นะฮะเนี่ยโอ้โหเราจะได้มีเพื่อน บ้านเราอันนี้คือศิลปินเพราะว่าอันนี้คือที่ภูเขาครับ ภูเซาไม่ใช่ภูเลิศครับเพราะบ้านเรามันติดนะฮะศิลปินระดับมีชื่อเป็นดอกไม้ของประจำพยาบาลครับ เขาบอกว่าตึกเนี่ยไอ้ที่แพงคือเป็น คือจริงๆแต่ก่อนเราออกแบบเวอร์ชันแรกเราเป็นตรงนี้นะฮะแต่ปรากฏว่าตรงนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ ศิลปินนะครับผมว่ามันครับ เรียนงานท่าน แล้วเตียงเตียงคนไข้ ไม่รู้จักกันทั้งหมู่บ้านรู้จักคนเดียวครับคือออกแบบนี้แล้วก็ญาติจะสอนกันระหว่างเตียงด้วย นี่คือการแบ่งปัน ที่ออกแบบเพราะว่าร้านแต่คราวนี้ดูแล้วไม่ดี
คุณเพียงสิริ
ตำบลเกษริก็เลยเอา
ให้อีกค่ะ
คุณหมอทำทางเช็ดให้มันดูดีก็เสร็จหมด ครับ ตอน คนไข้รักหมอสถานมากหมอจะทำคลอดเป็นพันเป็นหมื่นคนที่ด่านซ้าย อยู่เบื้องหลังโรงพยาบาลมาตลอด สมัยก่อนผมทำคลอดนี่ผ่าตัดเองก็มีความเสี่ยง
เออคนด่านซ้ายมาเกิดที่นี่งานเลยไปถามดู
คนลาวคนนครไทยคนลมคนเมืองเลย
คลอดที่นี่
มาหมดเลยครับแล้วก็ช่วยแล้วน้องก็มานะมันต้องใช้แบบอากาศเจอแดดแล้วก็เจอสาหร่าย แล้วตัวนี้ก็จะดูดซับของ ไนโตรเจนเยอะมาก
ประเมินมาตลอดเลย เราเรา ผมก็จะเป็นการผมเลยครับ สบายใจมากครับ